ครับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ โอ้ยพี่น้องมันอยู่บ่ได้ที่ตีลิขสิทธิ์เพลงขออนุญาตเด้อ <laughs> ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวจะเจอลิขอันสูบลมหมอติลูกเขายังไง สูบลมหมอ สูบลมหมอบอกคือพูด ฮะมันคือทองใครขึ้นเนี่ย
หลายก็ผมเด้อ
พี่ สูบลมใจเอาตี
แย่ขอสู้ดอกเนี่ย
ร่มเลยข่อยจอยลงหลายโล
บอก เจ้าว่าข่อยจอยลงบ่จักหน่อยบ่ นิดหนึ่งเนาะ
เออ เนี่ยเอา ตำแรงๆเลยพ่อ เอา10 เข็มเทศเกี่ยวเลยไปเลย เออ เออ หลักฐานนี่กินอีกแล้ว
นี่เขากินเวลา3 ทุ่มเนาะไม่ใช่คนบางคนกินเวลาตี 1ตี 2
ว้ายแรงมากเจมส์เขาว่าให้หนูลูกเธอจะว่าลูกฉันไม่ได้นะลูกฉันดูสิเขาสูบลมได้เห็นไหมเนี่ย
เมื่อนั้นแม่ไปกินข้าวอยู่อันริมโขงเนาะอ๋อไอ้ แม่ตักให้แม่ตักให้ลูกเอาอีกไหม ไม่แม่ลูกพอแล้วนะ ลูกคนตรงอะไรเขาไม่ได้เรียน ผมเพื่อนจากไหนเนาะจะไปนั่งเลยรถอันนั่งเรื่องอันรถอันบัดเขากินเนาะ
บอกมีหลักฐานนะจะมาใส่ลายฉันว่าฉันกินข้าวดึกไม่มี ไม่มีเลย
มาดูดักฉันไม่ได้
เออ ล่าสุดแก้ผ้าเราไม่เอาเดี๋ยวโดนเฟซโดนบล็อก
น้องกลัวตุด
อันนี้สูบจากมือเนี่ยลูกสูบจากมือเนี่ย โอ้สูบลมมาโดน
แต่ว่าพูด ไข่ พูดไข่
ขจอยลงเตียง
ไอเอาจากไล่
น้อง
จะไปหา
น้องไม่ได้ไลฟ์น้องอัดไว้เอง ถ้าไลฟ์ไม่ได้ป่าเดี๋ยวมันตัดใช่
เอาไปขาย
ชอบพี่เจมส์พูดเรื่องเล่าเวลาไลฟ์สด ฝากถามสีลิปเนี่ยอ้าย ใช่ของนี่อย่างสวยมาก ของใครล่ะครับของเจมส์หรือของต้าวหยอง
สีเล็บใคร
อันนี้แป้งเบอร์อะไรคะทำไมป๋าใช้แป้งสีเทาอ่ะโอ้ย
แรงมาก
เก่งมากอันนี้ยิ่งเทากว่าค่ะ
คืนเลยแรงคืนเลย
คนว่าสีว่าไม่เทา บอก
บ่ได้ร้อยครับบ่ได้ นี่
เห็นแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ2 เข็มใหญ่
ผมยังไง
ใจยังไงคนนั้นได้ไหม
มัน
ขับรถน้ำ
มือ
จะไปสิบ่ขับวันนี้
มันขับรถน้ำ
ไหน
เฮ้ยเมื่อกี้มีคลิปหลุดด้วย
ทั้งอื่นผมจะฉีดยาให้น้อง
มีคลิปหลุดด้วยเมื่อกี้
ขาดมาดี
เออ มันขึ้นไปใส่
ๆเศร้าเมื่อน
มันขึ้นไปใส่
เออเอามา
ไปติดมันจะใส่มันขึ้นไปใส่
ไว้เอามันติดขับมือได้จี ใช่เออ
เอาว่าไม่กินน้ำไอ
ว้ายจะไปน้ำกันตีมาขึ้นเนี่ย
ไปน้ำกันดี
ตายแล้วอุ้ยตายฮา
ไปนอนตั้งแต่มื้อ
ที่แรกยิงเป่งว่าสิยางไป
อื่น
อุ้ยนอนตั้งแต่มืออื่นมือฮื้อปุ่นแม่
ฟังสภาพโอ้ย บอกเลิกเนาะซี่เข้าไป
ร้านยัง
ใส่แป้งไปเลยมาเนียนเถอะ โอ้ยใส่แป้งไปเลยมาเช่า